สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกาค่ะ แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคมาพบกับคุณผู้ชมที่นี่นะคะ ทาง Voice TV ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะคะ
ครับ
ไม่รู้จะไปไหนก็อยู่กับเรา
อืม นะฮะ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนไปช่องไหนแล้วเนี่ยคุณอัด
โอ้ผม บ้านผมเปลี่ยนช่องนะฮะวันนั้นผมก็กดอาหาช่องเดิมไม่เจอ รู้สึกมันจะมีการเปลี่ยนเล็กน้อย
มีคนเข้ามาโวยวายในแฟนเพจว่าช่อง Voice หายไปจาก True ไม่ได้หายนะคะ รู้สึกว่า True เขาจะมีการสลับช่องใหม่
การสลับช่องใหม่ฮะ
เหมือนจะหกสิบสี่หรืออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจ
ใช่หกสิบห้ามั้งฮะถ้าผมจำไม่ผิด
โอ้ ราวๆนี้นะคะลองปรับดู
ใช่ครับเออกดไปเรื่อยๆหกสิบถึงเจ็ดสิบฮะกดไปเรื่อยๆแหมคุณครับมาแบบว่าเนียนเนียนโชะโชะมาอ่ะอ่ะเดี๋ยวกล้องเห็นไม่เห็นผมอ่ะ
ลองกดไปเรื่อยๆคุณอ่านอันนั้นหนังสืออะไรปกสวยจัง
ช่วยนะฮะ
ก็คือโปรโมทไปใน Divas Cafe แล้วครั้งหนึ่ง
ครับ
แต่ว่าคุณผู้ชมถามมาเยอะมากว่าซื้อที่ไหนกระทู้ดอกทอง
อืม อืม
คือตอนนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับโรงพิมพ์นิดหน่อยนะคะหนังสืออาจจะไม่สามารถกระจายได้ตามร้านหนังสือทั่วประเทศ
ครับ อืม ครับอืม
แต่ทีนี้ถ้าหากคุณผู้ชมต้องการหนังสือเล่มนี้ เข้าไปในที่แฟนเพจของสำนักพิมพ์อ่าน
ใช่ครับ
คือถ้าใช้ Facebook หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ search คำว่าสำนักพิมพ์อ่าน
อืม ครับ
ก็จะขึ้นหน้าแฟนเพจมา
อืม
แล้วก็สามารถ
สั่งซื้อ
สั่งซื้อหนังสือโดยตรงจากสำนักพิมพ์ แล้วก็ส่งถึงบ้านสะดวกรวดเร็ว
ใช่ครับไม่ต้องไปซื้อไปหาซึ่งไม่รู้จะอยู่ในหมวดอะไร
คือเขาก็จัดประเภทดิฉันไม่ถูกเหมือนกันว่าอะไรดอกทองนี่มันจะไปอยู่ที่ไหนนะคะค่ะ
<laughs> นะฮะก็คงจะอยู่ในหมวดวรรณกรรมนะฮะที่เป็นวิการวิจารณ์วรรณกรรมหรือหมวดวิชาการทางด้านวรรณคดีนะ
แต่ว่าชื่อหนังสือมันไม่ให้ไปอยู่หมวดวิชาการไงนะคะอ่ะหมดเวลาโฆษณาแล้วคุณอ่านมาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนื่องจาก
<laughs> ไม่ให้ใช่ ครับอืม อืม เดี๋ยวเก็บตังค์ดีกว่านะครับ
วันที่หนึ่งนะคะพฤษภาคมเนี่ยก็เป็นวันแรงงาน
<laughs> ใช่แล้วฮะ อืม อืม
แต่ทีนี้แขกก็
ใช่
ในมติชนออนไลน์ก็นำเอา
อืม
status ใน Facebook ของอาจารย์เกษียณขึ้นมานะคะนานหรือยังคุณอัด status อันนี้
ครับอืม อืมผมมาสนใจวันที่สามพฤษภาคมนะฮะ
ปีที่แล้วใช่ไหมคะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะฮะปีที่แล้ว
พูดเรื่องอาจารย์เกษียณบอกว่า ทำไมมันจึงเป็นวันแรงงานในภาษาไทยเพราะว่าทั่วโลกเนี่ยเขาเป็นวันกรรมกร
ใช่ อืมโลโดโนฮิอย่างเงี้ยฮะอืม
โลโดโนหีนะคะไม่มีใครเข้าใจไปกับคุณหรอกอะ
อืม
คือทั่วโลกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นวันกรรมกรแล้วทำไมเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยจึงรังเกียจคำว่ากรรมกรแล้วก็เลี่ยงนะคะเลี่ยงบาลีไปใช้คำว่าวันแรงงานแทนเพราะอะไรคุณอาจอาจารย์เกษียณก็ได้คลายปมเอาไว้นิดนึงค่ะ
<laughs> อืม ครับ อืม อืม นะครับ ใช่แล้วนะฮะอาจารย์เกษียณบอกว่านะฮะเอ่อใน สมัยรัชกาลที่หกเนี่ยฮะมีคณะกรรมกรเนี่ยฮะเกิดขึ้นนะฮะเคลื่อนไหวเพื่อสนับสนุนต่อสู้เรียกร้องและนัดหยุดงานของคนงานรถรางในพระนครนะฮะ ในฐานะบรรณาธิการคุณถวัดเนี่ยก็คือปลุกหนังสือพิมพ์ขึ้นกรรมกรขึ้นมานะครับเพื่อผจญต่อต้านนะฮะเหล่าอำมาตย์ที่ทุจริตคิดมิชอบขึ้นมาคำว่ากรรมกรนี่คุณถวัดจงใจหยิบขึ้นมาใช้เรียกคนงานนั้นเกิดเป็นคำที่แสลงหูทางราชการนะครับ
คุณอาจเขาใช้คำนี้จริงๆเหรอผจญต่อเหล่าอำมาตย์ทุจริตซึ่งคิดไม่ชอบไม่น่าละโดนปิดไปเลยนะ
อืม อืม และปลุกให้พวกกรรมกรตื่นจากหลับนะฮะเพราะฉะนั้นคำว่ากรรมกรเอ่อมาจากศัพท์เก่าคำว่าทาสกรรมกรซึ่งหมายถึงเป็นชื่อคนเป็นข้าเขาใช้ให้กระทำการงานต่างๆนั้นนะฮะมาจากอัคราพิธานศัพท์ของหมอแบรดลีย์นะฮะใน
หนังสือพิมพ์ ค่ะ
สองพันสี่ร้อยสิบหก นะฮะเพราะฉะนั้นคุณถวัชชี้แจงขึ้นมาว่าข้อที่เข้าใจกันว่าทาสไม่มีในบัดนี้นั้นเป็นอันเข้าใจผิดถ้าหากจะมีใครรอบชำเลืองดูความเป็นอยู่ของบุคคลสองจำพวกคือนายจ้างกับลูกจ้างบ้างแล้วก็จะร้องว่าอ้อไอ้ตัวทาสนี้มันยังมีฉายาแฝงอยู่ในตัวลูกจ้างนี่ควรคิดดูบ้างสิว่าคนที่ไปเป็นลูกจ้างเขานั้นมีคนร่ำรวยพอตั้งเนื้อตั้งตัวได้แล้วกี่เปอร์เซ็นต์เมื่อเป็นดังนี้การทำสัญญาจึงเป็นโอกาสให้จำต้องเสียเปรียบกันอยู่ นี่หรือเป็นธรรมนี่หรือเสมอภาคชะนะฮะ
อันนี้ก็คืออาจารย์เกษียณนำมาจากหนังสือของอาจารย์
น่าสนใจมากนะครับว่า ของอาจารย์ศิโรตม์อีกทีนะครับแรงงานวิจารณ์เจ้านะฮะในหน้า
นะคะชื่อแรงงานวิจารณ์เจ้าค่ะ
ยี่สิบสี่ นะครับเพราะฉะนั้น ทุกที่ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะฮะคำว่าทางราชการก็จะพยายามที่จะปฏิเสธในคำว่าทาสในคำว่ากรรมกรแล้วก็สัตว์คำว่ากรรมกรนี่ก็จะถูก ที่จะกีดกันออกไปอยู่เสมอๆนะครับ
ก็ในที่นี้นะคะอาจารย์เกษียณเนี่ยอธิบายว่ามันมีประวัติศาสตร์ของการเปลี่ยนคำว่ากรรมกรเป็นแรงงานนะคะเออเป็นวิธีสะกดปีศาจวาทกรรมในสังคมไทยคุณอาจคิดว่าอาจารย์เกษียณใช้คำนี้น่าสนใจคำว่าปีศาจวาทกรรมนะคะนั่นก็คือทำให้การใช้คำว่าแรงงานมาแทนคำว่ากรรมกรเนี่ยเป็นกลวิธีของการควบคุมคำ
ครับอืม อืม อืม ครับ
ควบคุมความหมาย
อืม
ควบคุมความคิด
คุมความคิด
แล้วนำมาสู่การควบคุมคนในที่สุด
อืม
นั้น
อืม
ที่มานะคะก็คือทำให้เห็นว่าคำว่ากรรมกรเนี่ยมันปรากฏอยู่ใน
อืม
หนังสือพิมพ์ชื่อกรรมกรซึ่งเป็นหนังสือพิมพ์ของจะเรียกว่าเป็นฝ่ายซ้าย
ครับ
ยุคแรกของเมืองไทยก็ได้ของคุณถวัลย์ฤทธิเดช
อืม อืม
นะคะ
ทำให้จริงๆตัวผมเองเนี่ยก็คือว่าพอ
ค่ะ
จากการรับรู้ตั้งแต่เด็กๆเนี่ยคำว่ากรรมกรเนี่ยจะยึด
ค่ะ
โยงติดอยู่กับเหมือนคำว่าคอมมิวนิสต์ไปด้วยในตัวนะฮะด้วยความรู้สึก
ทีนี้ในกรมประธานุกรมกรมตำราของกระทรวงธรรมการปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะก็ มีการนิยามคำศัพท์กรรมกรก็ระบุคำอธิบายแก้เกี้ยวนัยยะเรื่องทาสโดยกำกับเอาไว้ว่ากรรมกรคือคนงานคนใช้ลูกจ้างเช่นทาสกรรมกรซึ่งพึงทราบได้ว่ากรรมกรนั้นไม่ใช่ทาส
อืม อืม
คือมีการระบุ
ใช่ฮะ
การที่ในประธานุกรมยุคนั้นนะบอกว่ากรรมกรไม่ใช่ทาสนะแปลว่าก่อนหน้านั้นคนเข้าใจว่ากรรมกรเท่ากับทาสใช่ไหมคะแล้วก็มีการบอกบอกว่าตรงกับภาษาอังกฤษว่า
ทาสอืม
labor นะคะ
อืม เช่นเดียวกับในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับก็บอกว่าคนงานลูกจ้างกรรมกรนะครับหมายถึงคนงานลูกจ้างเป็นจำพวกไม่ใช่ทาสนะครับแต่พูดเป็นคู่กันว่าทาสกรรมกรนะครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าในของปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม น่าสนใจคุณอาจเพราะว่าพอเอาไปเปรียบเทียบกับคำภาษาอังกฤษว่า
ครับ
labor นี่มีการวงเล็บว่า
อืม
laboring class
อืม
ซึ่งมีนัยยะของการบอกถึงชนชั้นกรรมกรมันแสดงให้เห็นถึง แนวคิดของลัทธิมาร์กซิส
อืม
ซึ่งอยู่ใน อยู่ในสังคมไทยแล้วแล้วเป็นที่รับรู้คือ
ครับ
conscious แล้วอ่ะคุณอาจอยู่ในสำนึกแล้วนะ
อืม ครับ
ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามแต่ว่าการเปลี่ยนคำว่ากรรมกรมาเป็นแรงงานเกิดขึ้นในปี
อืม แรงงาน
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยของพลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์เป็นอธิบดีกรมตำรวจนะคะได้ทำการเจรจากับตัวแทนขบวนการสหภาพแรงงานหัวก้าวหน้าที่เข้าพบเพื่อจะขอจัดงานฉลองวันกรรมกรสากลที่หนึ่งพฤษภาคมในปีนั้นอธิบดีเผ่าได้ยื่นเงื่อนไขต่อรองว่าจะอนุญาตให้จัดถ้าฝ่ายคนงานยอมเปลี่ยนคำวันดังกล่าว
อธิบดีกรมตำรวจอืม อืม ครับ
จากวันกรรมกรเป็นวันแรงงานคุณอาจอันนี้น่าสนใจคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันต่อค่ะ
อืม ครับ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่
ค่ะ
ในช่วงที่แล้วนะครับคุณคำ ผกาทิ้งท้ายไว้ว่าในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะครับเปลี่ยนนะฮะคำว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคมวันจากวันกรรมกรเป็นวันแรงงานแล้วก็สามสิบปีให้หลังนะครับในสมัยนายกรัฐมนตรีพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะฮะก็ท่านก็ขอร้องให้ผู้นำแรงงานเนี่ยเปลี่ยนชื่อเรียกวันที่หนึ่งพฤษภาคมในทำนองเดียวกับในปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ที่พลตำรวจเอกเผ่าศรียานนท์นะฮะขอร้องเช่นเดียวกันนะครับก็เลยทำให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมนะครับจากการเป็นวันกรรมกรสากล
ค่ะ
กลายเป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับเป็นในลักษณะ คุกกิ๊กน่ารักแบบไทยๆขึ้นมานะฮะ
คือแขกดูแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นการต่อรองที่จ่ายมาด้วยราคาที่แพงมากนะคุณอาจหมายความว่า
อืมครับ
เออบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ไม่ทันตระหนักว่า
อืม
คำเนี่ยมันมีความสำคัญมากคำศัพท์มีความหมายมาก
อืมครับใช่อืม
อย่างที่อาจารย์เกษียณบอกว่าการที่เราใช้คำศัพท์คำใดคำหนึ่ง
ควบคุม
มันแม้ว่าความหมายจะใกล้เคียงกันแต่การใช้คำศัพท์ที่ต่างกัน
อืม
มันกำหนดพฤติกรรมของเราแล้วก็กำหนดอุดมการณ์ของคนในสังคมด้วยเพราะฉะนั้นการที่พลตำรวจเอกเผ่าศรีอานนท์นะคะได้ทำการเจรจาต่อรองกับผู้นำแรงงานหัวก้าวหน้าในยุคนั้นที่อยากจะจัดงานวันกรรมกรนะคะก็มีการ
ใช่ ใช่ อืม ครับ อืม
เรียกได้ว่ายื่นหมูยื่นแมวกันว่าจะจัดก็ได้แต่ให้เปลี่ยนชื่อจากวันกรรมกรเป็นวันแรงงาน
ครับ เป็นเป็นวัน วันแรงงาน
ดูเหมือน ไม่ดูเหมือนไม่สำคัญอ่ะคุณอัด
อืม ครับ
แต่ปรากฏว่ามันมีนัยยะที่ใครรู้สึกเป็นราคาที่เราจ่ายไปแพงมากเพราะนับตั้งแต่นั้นมาทำให้ประวัติศาสตร์ว่าด้วยความเป็นกรรมกร
อืม ครับอืม
ที่เชื่อมโยงกับคำว่า labor ซึ่งเชื่อมโยงกับคำว่า
อืม
laboring class เชื่อมโยงกับสิ่งที่จะเป็นพรรคแรงงาน
อืม อืม
ซึ่งมันจะมีความเอ่อพรรคกรรมกรนะคะพรรค
ครับ
labor
อืม
ในเอ่อโลกของประเทศที่มีแนวคิดสังคมนิยมหรือแนวคิดเชิงมาร์กซิสต์อยู่สิ่งเหล่านี้จึงไม่สามารถเติบโตได้ในสังคมไทยเลยคุณอาจมันก็กลายเป็นว่าเราไม่มีสำนึกเรื่องเกี่ยวกับความ
ครับ อืม อืม ครับ อืม
ความสำคัญในเชิงขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมือง
อืม
ของเหล่าคนงานและกรรมกร
ใช่อืม
แล้วมันไปทำลายความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของขบวนการแรงงานด้วยนะคุณอาจเพราะว่ามันก็จะแยกเอาอย่างคุณอาจทำงานแบงก์
อืม ครับอืม อืม
คุณอาจก็จะรู้สึกว่าคุณอาจไม่มีอะไรที่จะแชร์กับกรรมกรโรงงานโรงเหมืองแร่อะไรอย่างเงี้ย
อืมใช่ ใช่เพราะจะดูว่าเป็น white collar พวกปกขาวไม่ใช่เป็น blue collar พวกปกฟ้าอย่างนี้
เพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เราควรจะตระหนักในความสำคัญของประวัติศาสตร์ของการแลกแลกเปลี่ยนครั้งนี้ก็หมายความว่า
ครับ
เเราไม่ควรประนีประนอมต่อถ้อยคำอ่ะคุณอาจสำหรับแขกนะคะ
อืม ในการบัญญัติศัพท์คำหรือในการใช้คำต่างๆอืม
แล้วในการต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยการเลือกใช้คำมีมีความหมายแล้วก็มีความสำคัญมาก
อืม น่าจะถูกต้องนะฮะสิ่งเหล่านี้อาจจะเป็นสิ่งที่ทุกคนคิดว่ามันเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆแล้วก็มองข้ามไปแต่ว่าคำที่ใช้เนี่ยมันกำหนดความคิดได้หลายอย่างมากนะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นมาดูอีกนิดนึงว่าไหนๆเราก็มาถึงตรงนี้แล้วแขกก็ไปเจอบทความ
ครับ อืม
ที่สำคัญมากอันหนึ่งนะคะของอาจารย์สมศักดิ์เจียมธีรสกุล
อืม ครับ
นานมากแล้วบทความชิ้นนี้คุณอาตั้งแต่ปี
อืม
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
โอ้นานมากจริงๆนะครับ
ในวารสารชื่อวารสารระพีนะคะเป็นบทความว่าด้วยประวัติการต่อสู้ของชนชั้นกรรมกรไทย
อืม ครับอืม
บทความนี้ยาวมากเราอาจจะไม่สามารถนำเสนอได้ทั้งหมดแต่แขกคิดว่ามันมีบางส่วนของประวัติศาสตร์การต่อสู้ของของกรรมกรไทยที่อยากเอามาแชร์กับคุณผู้ชมนะคะ
อืม ได้หมด อืม กรรมกรไทย ครับอืมอืม
มาดูช่วงแรกว่าขบวนการต่อสู้ของกรรมกรไทย
อืม
ก่อนปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นอย่างไรคุณอัดเขาบอกว่าในช่วงนั้นนะคะก่อนปี
ครับ อืม
สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ในบทความนี้กล่าวว่าในกรุงเทพเนี่ยมีโรงงานแค่เจ็ดโรงเท่านั้นในจำนวนนี้เป็นโรงงานปูนซีเมนต์โรงงานฟอกหนังโรงงานทำสบู่และโรงงานยาสูบอย่างละหนึ่งแล้วก็มีโรงงานน้ำกลั่นอีกสามโรงนั่นก็คือประมาณช่วงปี
อืม ครับอืม
สองพัน สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง
อืม
จำนวนกรรมกรในกรุงเทพในเมืองไทยตอนนั้นมีกี่คนคุณอัด
อืม
เออกรรมกรในกิจการอุตสาหกรรมนะคะมี หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน คน
ครับ
หรือแค่ สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ของแรงงานทั้งประเทศที่น่าสนใจก็คือคุณอัดกรรมกรไทยเนี่ยเป็นใคร
อืม อืม
ถ้ากลับไปดูในเราเคยพูดเรื่องการเลิกทาสจะเห็นว่าสนธิสัญญาเบาริงนะคะเป็นการเป็นตัวเปลี่ยนเศรษฐกิจไทย
ใช่ ใช่แล้วนะฮะ ตัวเปลี่ยนเศรษฐกิจไทยมากเลย
แล้วแรงงานนะคะแรงงานยุคแรกของไทยที่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจแบบเงินตรา
เป็น อืม
เป็นครั้งแรกส่วนใหญ่เป็นกรรมกรจีน
ใช่ฮะเป็นกุลีจีนที่เอ่ออพยพมาอย่างนี้ครับ
ในนี้ ในที่นี้ก็เช่นกันนะคะบอกว่าตั้งแต่ช่วงปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม
ครับ
หกสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกรรมกรในเมืองไทยเป็นคนจีนนะคะ
อืม ครับ อืม
ส่วนกรรมกรในอุตสาหกรรมป่าไม้ภาคเหนือเป็นลาวเป็นขมุแล้วก็เป็นพม่า
อืม ครับ
มีกรรมกรจีนและมาเลจะทำงานสวนยางอยู่ทางภาคใต้แล้วกรรมกรจีนจะเป็นพลังที่ใหญ่ที่สุดในอุตสาหกรรมเหมืองแร่
อืม อืม
นอกจากนั้นก็จะมีกรรมกรจีนในโรงสีข้าวโรงเลื่อยไม้ขนส่งและหัตถอุตสาหกรรมย่อยๆก็ว่าจ้างคนจีนทั้งสิ้น
อืม
มาดูสภาพการทำงานของคนจีนนะคะเขายกตัวอย่างกรรมกรเหมืองแร่ภาคใต้ซึ่งจะต้องไปขุดแร่ในหลุมลึกๆโดยไม่มีระบบป้องกันอันตราย
ใช่ครับ อืม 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 ครับ อืม
แล้วยังต้องเป็นทาสของยาเสพติดเพราะว่ากรรมกรจีนเหล่านี้ค่ะคุณอาจจะถูกมอมเมาด้วยฝิ่น
อืม อืม
ซึ่งมีจำนวนถึง หนึ่ง เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน คน
อืม
แล้วเขาบอกว่า ฝิ่นเนี่ยคุณอาจมันเป็นอย่างนี้หัวหัวหน้าแรงเนี่ยหัวหน้ากรรมกรเนี่ยก็เป็นคนขายฝิ่นแล้วก็
อืม อืม
จ้างกรรมกรกรรมกรติดฝิ่นก็คือชาตินี้เป็นทาสไปไหนไม่ได้นะคะ
อืม ใช่ฮะอยู่ตลอดว่าเขาบอกว่านอกจากถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบทางชนชั้นแล้วยังถูกกดขี่เอารัดเอาเปรียบทางเชื้อชาติด้วยนะฮะทำให้กรรมกรนะฮะมีสภาพชีวิตที่เลวร้ายพอๆกันหรือมากกว่าไพร่ชาวไทยเสียอีกด้วยนะครับในยุคนั้น
ค่ะ แล้วเขาบอกว่าสภาพการกดขี่ทั้งทางตรงและทางอ้อมแบบนี้ค่ะทำให้กรรมกรต้องรวมตัวกันต่อสู้นะคะในระยะแรกๆเนี่ยเขาตั้งกันเป็นสมาคมลับหรือที่เรียกกันว่าอั้งยี่
อืม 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 อืมอันนี้เคยได้ยินบ่อยๆนะครับ
แล้วก็มีการประท้วงกันหลายครั้งจนในที่สุดนะคะสมัยรัชกาลที่สี่ก็มีการออกกฎหมายควบคุมสมาคมลับชาวจีน
อืม ครับ
นะคะโดยอ้างว่าเป็นสมาคมที่มีจุดประสงค์ทางการเมืองและก่อความวุ่นวาย
อืม
นะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นยุคแรกๆปี
อืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ก็มีชาวจีนก่อการจลาจลเพื่อคัดค้านการขึ้นภาษีต่างด้าว
อืมของคนจีน
คือคนจีนต้องจ่ายภาษีต่างด้าวนะคะเพราะฉะนั้นในปีต่อมาก็มีปี
ครับอืม
สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก รัฐก็ออกกฎหมายให้รถลากและรถสามล้อต้องจดทะเบียนเพื่อสะดวกต่อการควบคุมอุบัติเหตุแต่เขาบอกว่ากฎหมายฉบับนี้เพื่ออำนวยความสะดวกให้นายทุนและชาวต่างชาติที่ร่ำรวยให้ขับรถได้สบาย
อืม อืม ครับ
จะได้ไม่มีรถสามล้อรถลากอะไรของกรรมกรมาเกะกะบนถนนเดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อว่ากระบวนการเคลื่อนไหวการต่อสู้ของกรรมกรในสยามเป็นอย่างไรต่อค่ะ
อืมรถลากนะฮะใช่ฮะ
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ค่ะ
เรามาต่อเรื่องประวัติเอ่อประวัติศาสตร์การต่อสู้ของชนชั้นกรรมกรไทยกันต่อ
ตะกี้พูดไปยุคสองก่อนสองสี่เจ็ดห้านะคะแล้วก็จริงๆแล้วมีรายละเอียดเยอะแต่ต้องข้ามไปก่อนนะ
ใช่ครับ เยอะมากนะฮะ <chuckles> เพราะว่า
เดี๋ยวจะเอามาแต่
ค่อนข้างจะหนานะครับ
เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากแล้วมันเกี่ยวข้องกับสมาคมลับอ้างยี่ขบวนการปลดแอกชาติจีนขบวนการต่อสู้ในจีนกลุ่มสมาคมคนจีนในประเทศไทยอะไรหลายอย่างค่อนข้างซับซ้อนนะคะก็จะไม่พูดในที่นี้ข้ามมาที่ตรงนี้เลยดีกว่าคุณอาจเพื่อที่จะให้เห็นแลนด์มาร์คสำคัญสำคัญของขบวนการเคลื่อนไหว
อืม อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ของกรรมกรนะคะมันจะมีช่วงสำคัญคือช่วงนี้คุณอาจช่วงสองสี่แปดเก้าเนี่ย
ครับหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ
กรรมกรเนี่ยเริ่มมีการ strike นะคะบ่อยขึ้น
อืม อืม
แล้วก็มีการพุ่งเป้าการประท้วงไปที่เรื่องการลดค่าครองชีพขอเพิ่มวันหยุดนะคะ
อืม
เขาบอกว่าการประท้วงของกรรมกรท่าเรือเนี่ยมีคนเข้าร่วมถึง หนึ่งพันห้าร้อย คนเลยทีเดียวคุณอัด
อืมครับ อืม
ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองการต่อสู้ของกรรมกรไทยก้าวหน้าไปอีกขั้นหนึ่งนั่นก็คือสามารถรวมตัวจัดตั้งเป็นสมาคมคนงานได้
ครับ
กรรมกรโรงพิมพ์สองร้อยคนร่วมกันจัดตั้งสมาคมขึ้นมานะคะมีสมาคมคนขับสำล้อสมาคมลูกจ้างคนงานในกิจการขนส่งสมาคมคนงานรถไฟสมาคมรถลาก
อืม
คึกคักนะคุณอัดถ้าเราจะดูภาพนี้
คึกคักมากเลยนะฮะในกรรมกรในอาชีพต่างๆเลยนะฮะ
และช่วงนี้ค่ะมีองค์การสหอาชีวกรรมกรแห่งประเทศไทย
อืม ครับ
เป็นองค์การจัดตั้งที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหวของกรรมกรไทยนะคะและได้แสดงบทบาทสำคัญในการนำชนชั้นกรรมกรดำเนินการต่อสู้เพื่อสิทธิและก็ผลประโยชน์ของตน
ครับ
ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด สหอาชีวกรรมกรได้จัดงานฉลองวันกรรมกรสากล หนึ่ง พฤษภาคมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่วังสราญรมย์
อืม ใช่ครับแล้วก็ใช้ชื่อว่าวันกรรมกรสากลนะฮะ
มีกรรมกรเข้าร่วมพันกว่าคนนะคะมีการชุมนุมฉลองวันเมเดย์ซึ่งสหชีวกรรมกรจัดขึ้นที่สนามหลวงแล้วมีกรรมกรเข้าร่วมถึงแสนคน
อืม อืม
ปีสองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า
เยอะมากเลยนะครับ
คือคือแขกกลับไปอ่านบทความนี้แล้วแขกตกใจว่าไม่น่าเชื่อว่า
อืม ใช่
เราเคยมี movement หรือขบวนการเคลื่อนไหวของแรงงานที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้และ active มาก
อืม ต้องจัดที่ท้องสนามหลวงเลยนะครับ
แล้วเขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าบรรยากาศนะคะภายใต้ร่มธงของสหอาชีวะ
อืม อืม
อันมีพื้นที่เป็นสีเหลืองอร่ามโบกสะบัดพรายแพรวอยู่บนเวทีซึ่งประดับคำขวัญว่ากรรมกรทั้งหลายจงสามัคคีกัน
อืม
คำขวัญนี้เองที่เป็นเสมือนวิญญาณของสหอาชีวะที่ยังคงสถิตอยู่ในดวงใจของกรรมกรทุกคนตราบเท่าทุกวันนี้
อืม
คุณอาจฟังแล้วรู้สึกยังไง
<chuckles> ตราบเท่าทุกวันนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ไม่ คือชุดคำแบบนี้คุณอาจ
อืม
มันเคยเป็นชุดคำของ การชุมนุมของคนเป็นแสนแสน
ครับ
ที่สนามหลวง
อืม
ภายใต้ธงที่บอกว่านี่คือเป้าหมายของกรรมกรไทย
ใช่แล้วนะฮะอืม
ไม่คือชุดคำที่แบบโบกสะบัดพรายแพรวสถิตอยู่ในดวงใจ
อืม
คือคำว่าสถิตอยู่ในดวงใจอะคุณอาจ
อืม
ในบริบทของประเทศไทยพศเนี่ย
อืม อืม
การสถิตอยู่ในดวงใจอะ
อืม
มันไปอยู่ที่อื่นนะมันไม่ใช่เรื่องของกรรมกรคุณอาจเข้าใจในสิ่งที่แขกพูดใช่ไหม
ครับ กรรมกรครับ เข้าใจครับอืมอืม
ว่ามัน
สีที่ใช้ด้วยนะครับ
อันนี้ไม่รู้นะคะคุณอาจแต่แขกรู้สึกว่าคำว่าสถิตในดวงใจเฮ้ยมันเคยมีจิตวิญญาณของของกรรมกรที่มันฮึกเหิมขนาดนี้ด้วยหรือนะคะ
อืม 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 ครับ
เขาบอกว่าปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยสหชีวกรรมกรได้ประกาศจัดตั้งอย่างเป็นทางการ
อืม
โดยนับเป็นสหพันธ์กรรมกรแห่งแรกของประเทศไทยที่รวมกรรมกรจากกิจการสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงเลื่อยโรงสีโรงไฟ
ครับ รถไฟ
โรงปูนซีเมนต์ไม้ขีดแล้วก็กรรมกรสาขาเกษตรกรรมเข้าไว้ด้วยกัน
ครับ
มีสมาชิกถึง เจ็ดหมื่น
อืม
ห้าพัน คนนะคะ
ห้าสิบสมาคมเลยนะฮะ
จากห้าสิบ สมาคม
อืมเยอะมากเนี่ยห้าสิบสมาคมเนี่ย
แสดงว่า แล้วในบริบทของปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะคุณอาจคำว่ากรรมกรมันเป็นคำที่มีเกียรติ
ครับ อืม
เป็นคำที่รวมเอาเป็นยูเนียนของคนใช้แรงงานจริงๆแล้วไม่น่าเชื่อว่ามันถูกทำให้หายไปคุณอาจและขบวนการทำลายการเคลื่อนไหวของกรรมกร
ครับอืม อืม อืม
ก็เกิดขึ้นในช่วงต้นๆของเอ่อรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงครามซึ่งประกาศพระราชบัญญัติการกระทำอันเป็นคอมมิวนิสต์ปีสองสี่เก้าหก
ครับอืม อืม
ออกมานะคะแล้วทำให้มีการกวาดล้างกวาดล้างจับกุมผู้นำกรรมกรและประชาชนในวงการต่างๆที่เคลื่อนไหวแล้วก็มีการ
ครับ อืม
ปราบปราม คือมีการจับผู้นำกรรมกรเข้าคุกกันไปหลายระลอกทีเดียวคุณอาจแต่ในขณะเดียวกันในช่วงท้าย
อืม
ของ
ยุคนี้
จอมพลป.
ครับ
ซึ่งเราจะจำกันได้ว่าในยุคท้ายๆก่อนถูกรัฐประหารของจอมพลป.จอมพลป.นะคะหลังจากไปเดินทาง
ครับ อืม
เยือนหลายๆประเทศทั่วโลกจอมพลป.กลับมาด้วยจิตวิญญาณใหม่เป็นจิตวิญญาณอันเป็นประชาธิปไตยแล้วก็เปิดให้มีการไฮปาร์ค
ครับ อืม อืม
แล้วก็นำพรรคเสรีมนังคศิลาเข้าสู่การเลือกตั้ง
ครับ อืมอืม
และตอนนั้นจอมพลป.ก็รู้สึกว่า มีแต่ระบอบประชาธิปไตยเท่านั้นที่จะ rescue หรือว่าที่จะช่วยชีวิตทางการเมืองของจอมพลป.
อืม ช่วยชีวิต ครับ
ได้นั้นก็คือว่าต้องอาศัยพลังของประชาชน
อืม
หนุนหลังจอมพลป.ให้อยู่ในอำนาจได้ต่อไปจอมพลป.จึงปล่อยกฎหมายที่สำคัญอันหนึ่งออกมาคุณอาจนั่นก็คือมีกฎหมายพระราชบัญญัติแรงงาน
ครับ
ขึ้นมาเป็นครั้งแรกในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คุณอาจ
อืมครับ
เขาเรียกว่ากฎหมายแรงงานพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนโดยเรียบร้อยโดยมีสาระสำคัญนะคะนั่นก็คือการคุ้มครองการคุ้มครองแรงงาน
อืม อืม
รวมไปถึงสภาพการทำงานล่วงเวลาวันหยุดงานแรงงานเด็กและสตรีความปลอดภัยของกรรมกรการชดใช้ค่าเสียหายแก่กรรมกรและชั่วโมงการทำงานไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่ออาทิตย์
ใช่ครับ
สอง องค์การกรรมกรอนุญาตให้กรรมกรมีสิทธิในการจัดตั้งนัดหยุดงานต่อรองกับนายจ้าง
อืม
แรงงานสัมพันธ์ว่าด้วยการไกล่เกลี่ยต่อรองเรื่องแรงงานโดยเฉพาะก้าวหน้ามากคุณอาจปี
อืมครับ
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้าแต่
อืม แต่
กฎหมายแรงงานที่ก้าวหน้ามากที่สุดของประเทศไทยนี้มีอายุถึงไม่ถึงปีคุณอาจเพราะว่าหลังจากที่จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์นะคะทำการรัฐประหารประกาศคณะปฏิวัติก็ยกเลิกพระราชบัญญัติแรงงานปี
อืม
สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า
แขกอ่านไปก็
อืม
ไม่รู้จะหัวเราะหรือร้องร้องไห้เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้การเคลื่อนไหวของชนชั้นกรรมกรไทยก็ตกอยู่ในยุคมืดอีกครั้งหนึ่งจนท้ายที่สุด
อืม
มันมืดจนถึงกระทั่งที่ว่าศักดิ์ศรีของกรรมกรแล้วคำว่ากรรมกรเนี่ย
กรรมกรถูกต้อง
หายไปจากประวัติศาสตร์การเคลื่อนไหว
อืม
ต่อสู้ทางการเมืองในประเทศไทยเหลือแค่เป็นวันแรงงานที่ไม่มีพิษสงไม่มีความหมายไม่มีอดีตไม่มีปัจจุบันและไม่รู้ว่ามีจะมีอนาคตหรือเปล่านะคะ
นะครับวันนี้ชุดสวยๆของคุณคำผกานะครับจาก เค โอ เอ็น นะครับรองเท้าชาวแอนคีสนะฮะแล้วก็ของผมนะครับจากสูตร Yourself ครับ
ค่ะวันนี้แขกแล้วก็คุณอัดบุญนาคนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่อาทิตย์หน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ